สวัสดีค่ะ ร็อกขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพาค่ะ วันนี้นะคะร็อกก็จะมาตอบคำถามนะคะ ว่าทำไมล็อกถึงเลือกทาน ALFEEM มาจนถึง สี่ เดือนแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ ALFEEM ตัวนี้นะคะล็อกรู้จักจากพี่หลิงหลิงนะคะ ซึ่งพี่หลิงหลิงเนี่ยเป็นคนแนะนำล็อกให้ทานนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เราเลือกทานนะคะเพราะว่า ALFEEM เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะสำหรับคนที่ผ่าตัดแปลงเพศแล้วเนี่ยคือต้องทานฮอร์โมนโดยตลอดชีวิตดังนั้น สิ่งที่ล็อกเลือกนะคะต้องเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะออร์แกนิกรวมไปถึงต้องปลอดภัยอีกด้วย ล็อกนะคะทานเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยค่ะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะมีหน้าอกที่ตึงขึ้นนะคะตั้งแต่กล่องแรกเลยเราก็อยากจะแนะนำนะคะตัว ALFEEM ไม่ว่าจะเป็นสาวประเภทสองหรือว่าผู้หญิงนะคะก็สามารถเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงให้กับร่างกายได้ทำให้ผิวพรรณของเรานะคะเปล่งปลั่งสดใสค่ะ อย่างแรกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสาวประเภทสองที่ยังไม่แปลงเพศนะคะนี่ค่ะ ALFEEM ที่ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงนะคะเพื่อเสริมสร้างความสมดุลกันค่ะประเภทต่อไปนะคะก็คือสาวประเภทสองที่แปลงเพศแล้วนะคะเป็นการทานเพื่อเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงค่ะเพราะว่าในการที่เราแปลงเพศไปแล้วเนี่ยเราจะเหมือนการตัดฮอร์โมนคือร่างกายของเราเนี่ยค่ะไม่สามารถผลิตฮอร์โมนได้เลยดังนั้นนะคะต้องมีฮอร์โมนนะคะเข้าไปเสริมในร่างกายและที่สำคัญเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ ตัว ALFEEM เนี่ยผู้หญิงสามารถทานได้ด้วยนะคะช่วยลดการปวดประจำเดือนนะคะประจำเดือนมาแบบผิดปกติหรือว่ามีอาการปวดเกร็งปวดท้องมากๆเนี่ยให้ ALFEEM เป็นตัวช่วยของคุณได้นะคะ ค่ะสำหรับน้องๆสาวประเภทสองที่ยังไม่แปลงเพศนะคะพี่ร็อกอยากแนะนำตัว ALFEEM นะคะถ้าน้องๆเนี่ยเริ่มจากจุดเริ่มต้นของฮอร์โมนที่ดีเนี่ยพอในอนาคตต่อไปเนี่ยร่างกายของเราก็จะมีสมดุลมีการเสริมฮอร์โมนเพศหญิงอยู่ตลอดเวลานะคะและที่สำคัญเนี่ยตัว ALFEEM เป็นสารสกัดจากธรรมชาติน้องๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าตัว ALFEEM เนี่ยจะไปทำให้น้องๆเนี่ยปวดหัวไม่สบายเพลียในการเรียนหรือเปล่าพี่ร็อกอยากจะแนะนำนะคะตัวนี้เลย ALFEEM สารสกัดจากธรรมชาติทำให้น้องสวยด้วยแล้วก็มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ALFEEM เนี่ยยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยในการบำรุงผิวนะคะนั่นก็คือคอลลาเจนแล้วก็ โคคิวเทน ค่ะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยสำหรับร่างกายของเรานะคะที่ช่วยในการบำรุงผิวผิวพรรณให้เปล่งปลั่งกระจ่างใสนะคะสวยครบจบในเม็ดเดียวค่ะร็อกแนะนำ ALFEEM นะคะให้เติมเต็มทุกความสวยของทุกคนค่ะ ALFEEM เติมเต็มทุกความสวย